ผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบดก กกบ่ทันสังฝังแน่น เพิ่นว่าสังมาจีจูมดอก <laughs> อันนี้มีดอกผักอีตู่นะคะ ผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบดก กกบ่ทันฝังแน่นสังมาจีจูมดอก ฮากบ่ทันหยั่งพื้นสังมาปิ้นป่งใบ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสังเกตธรรมชาติค่ะ สังเกตธรรมชาติของพวกกกหมากรากไม้นี่ค่ะ ต้นน้อยๆเป็นหยังจั่งมีดอก ก็เอาไปเปรียบเทียบใส่ผู้สาว ใส่เด็กน้อยนะคะ ใส่เด็กน้อยที่บ่ทันสาวเต็มที่ คันแม่นอายุก็ประมาณ 12 13 14 นี่ค่ะ เป็นผักอีตู่เตี้ย <laughs> ผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบดก กกบ่ทันฝังแน่นสังมาจีจูมดอก ฮากบ่ทันหยั่งพื้นสังมาปิ้นป่งใบ หมายความว่าเฮาก็เป็นสาวคราวแรกรุ่น 12 13 ปี ประมาณ ม.1 ม.2 เฮานี่ล่ะค่ะ มีแฟนนะคะ อยากมีแฟน มีชู้ มีผัวไปประมาณนี้ เพิ่นเลยบอกว่าต่อไปเบิ่งเด้อ เพิ่นเว้าตั้งแต่พ่อแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาพู้นนะคะ เพิ่นว่าอนาคตนี่ แม่ญิงเฮาจะเป็นผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบดก กกบ่ทันฝังแน่นสังมาจีจูมดอก ฮากบ่ทันหยั่งพื้นสังมาปิ้นป่งใบ หมายความว่าอนาคตภายภาคหน้าก็คือมายุคเฮานี่ล่ะค่ะ 2,000 ปลาย 500 ก็คือ พ.ศ. 2500 ขึ้นไปเนี่ยนะคะ ก็จากแม่ญิงเฮาก็จะกลายเป็นผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบดก กกบ่ทันฝังแน่นมาจีจูมดอก ฮากบ่ทันหยั่งพื้นกะมาปิ้นป่งใบ หมายความว่าบ่ทันเป็นสาวเป็นนาง ก็สามารถมีแฟนมีผัวไปแล้ว <laughs> คำโบราณเพิ่นเว้านี่ เพิ่นเก่งอีหลีเนาะค่ะ ฮู้บ่คะว่าคนที่เว้าประโยคนี้ ผญาบทนี้ สันนิษฐานว่าในสมัยก่อนนะคะ ในสมัยก่อนจะมีนักปราชญ์ นักปราชญ์ใหญ่คือท้าวปางคำนะคะ ท้าวปางคำจะเป็นพระ แล้วก็เซียงน้อย เซียงน้อยนี่ เซียงน้อยก็คือสึกจากเณร สึกออกมาเขาเอิ้นเซียงนะคะ จะเก่งนะคะ คันทางด้านวิถีชีวิตของชาวบ้านนี่ ท้าวปางคำจะให้เซียงน้อยเป็นผู้แต่ง แต่ทางด้านพระพุทธศาสนา ท้าวปางคำจะเป็นคนแต่งนะคะ ท้าวปางคำเป็นไผ เซียงน้อยเป็นไผ ครูเบนจะเว้าในกาลต่อไปนะคะ เซียงน้อยนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเห็น เพิ่นก็จะเว้าว่า ผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบดก กกบ่ทันฝังแน่นสังมาจีจูมดอก ฮากบ่ทันหยั่งพื้นสังมาปิ้นป่งใบ สมัยนี้เฮาพยายามเด้อ สาวหล้านางเอ้ย <laughs> อย่าเป็นผักอีตู่เตี้ยต้นต่ำใบดกเด้อ